สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไปเอาเท่าบ่ได้เท่าเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
ได้บ้อนแทนเด้อค่ะเด้อคลิปถัดมาไปเอาเท่าแต่เท่ายกให้ใหญ่ๆนี่สิมาเฮ็ด บอนหวานสิเฮ็ด แกงอ่างจักสิแกงสูตรใดดอกบ่าววิทย์เขาว่าแกงเปื้อหึแกงอันนี้ของสิวิทย์ข่อยบอกคันว่าคันแกงใส่พริกแกงล่ะ
เขาจะเฮ็ดเองเขา ดี แม่นเนาะ
แล้วเจอสิลองแกงใส่พริกแกงใส่หมูสามสันเบิ่งสิแซ่บบ่
ใส่กบออมกบใส่แซ่บคือกันได้อก็ว่าแม่นบ่
มันก็แซ่บอยู่แกงอ่อมนั่น
เนาะ
แต่ว่ามันบ่มีกบนามีกบเลี้ยงข่อยบ่ค่อยหานกินแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
นอกจากว่าทอดคันผัดเผ็ดแล้วมาทอดแล้วมันเอี้ย
นะ
คันผัดเผ็ดต้องทอดก่อน
บ่คันเฮ็ด แบบผักหมกแบบ
น้ำยาข้าวปุ้นข่อยกินอยู่คันหมกข่อยก็บ่ค่อยอันนี้แหม
เขา
อีหลี มันเป็นเอี้ยๆแหมกบเลี้ยง
กินได้หมดแล้วกู
เดี๋ยวนี้มันจะได้ดอก
บ่กินแต่ขี้
บ่กินแต่ขี้บ่สีแต่ปลักไฟ ซอส เลยค่ะเด้อ
กินได้หมดมีหยังกินได้หมด
บอกไปก่อน
สามีชีวิตอยู่ตายไปแล้วเขาก็เอาตับไปให้แน่เด้อออกตัว
ตับไว้เขาก็ป้งให้แต่หมดเลยติ
คือเก่า พี่น้องเอ้ย
กินไปเลยเจ้าแขวดีกินจะได้ก็ได้ดอก <laughs> ตาด้วย เจ้าเสือบ่
เสื้อพอกูไปแต่เสา
เราไปอยู่หน้าเขาเป็นสร้างความหนวกหูแต่อยู่โขกเป็นออกเจ้าล่ะอุ้ย
เอ๊ะสาวเจยไปหับโยเดี๋ยวมา
มันขาวมันอะไร พอก่อนเดี๋ยวปอกก่อนโอ้ยรถก็จะแม่นหลายสั่งนี่ปอกแล้ว
หาเท่าบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เอาได้ลาบหนึ่งให้ใหญ่ๆไปเลย
ให้ยายๆไปลา
ก็ใส่หม้อแล้วเอาลวกก่อนเด้อค่ะเด้อบอนหวาน สู่ซะเจลวกก่อนต้มก่อน ประกอบตอนหมูสามชั้น
ในใจอยากได้เนื้อติดมันนะพี่น้อง
บ่มี
บ่มีแต่ว่าหมูก็แซ่บคือกันนะครับ
แล้วก็
ต้มแล้วนะครับ
เทออก
โอ้
นางเอกตูดบ่พี่
มาเด้อพี่น้องมาตูดบอกพี่
ก็ว่าเด็ดตูด
เอิ้นแปลกๆเนาะ
คนละบ้านเนาะ บ้านหนึ่งวันนี้หนึ่งกับสารคามวันหนึ่งกับสุรินทร์
โย
ก็มาตูดบอกพี่
เด็ดขวนบักพริก
เด็ดเขาก็
ผมเคยได้ยินทางหนึ่งที่ว่าบิดขวนบักพริก
บีดเขาก็บีดตูดเขาก็ว่าตูดก็มี มันเป็นใน มองย่ายคนเก่าคนแก่ก็ว่า
ตูด
ตูด
ตาโดยแหละตูด มาแกล้งให้เบิ่งบัดนี้
ให้มันแตกมันบ่ครับนี่
แม่นใส่กะทิลงไปเคี่ยวก่อน กะทิหน่วยบ่มีบ่ได้ไปหลัก
เอาเมนูอิหยังเกาะ
เมนูแกงบอนกะทิแกงบอนอีหยังเกาะพริกแกงเผ็ดใส่
แกงเผ็ดบอน แม่นบ่
จักจะได้ดอกแกงบอนใส่บักหมู
ยายเฮ็ดหยัง
โอ้ย
ล้างมือยังเด็ดบักพริกเมื่อกี้
โอ้ยตาย โอ้ย
โอ้ยย่านแต่บ่งามแม่นเหรอ
ตายตายตาย ลองครีมเขาลักครีมเขามาใส่อีกว่ะ โอ้ยตาย
ครีมของยายบวยซ้ำ
อุ้ย จะปากเลย
ดูปากเลย กูรักของ
บ่ปากใดเว้าแล้วจะปากเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมันจะบวย
ผู้ใดไปเปิดบวชเพจที่บวยจะบอกเด้อ
เดี๋ยวบอก
<laughs> อย่าบอกยายบวยเด้อพี่น้องเด้อว่ายายลักทาครีมยายบวย อย่าปากอย่าปาก เอาลอยกินบักลำไยอีกแล้วบัดนี้
มือเด็ดบักพริก
ใส่มื อเด็ดบักพริก
ไปทาครีมน้ำหนา โอ้ยสุดยอดเลย
คุณพ่อข่อย
มือปอกบอนปอกบอนแล้วมันเด็ดบอกพริกแล้วก็มาทาครีมแล้วมากิน
ล่ะ จะแสบหนาบ่
บ่
โอ้ย
หนาด่าน
<laughs>
<laughs> สุดยอดของความมึนเลยนะ
มุ่นเนาะ
เออทรหดค่ะ
ละหด
ที่แตกมันล่ะ พริกแกงลงไป นี่สิเป็นจิกก่อนจักมือ แกงแบบจิกๆเบิ่ง
หอมเนาะ
เฮ็ดเป็นคือการอาหารไทยๆ เบิ่งความมันของกะทิ โอ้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 
สีงามเนาะ ใส่หมูลงไป อันนี้มีสามชั้นกับซี่โครงเด้อครับเด้อ อธิบายบ่ถูกดอกพี่น้อง
เบิ่งอะ
เบิ่งเอาครับแค่นี้ก็รู้ว่าโอ้ยน้ำลายแตก
แซ่บน้ำปุ๋ยยูเรียนแหละ
แซ่บครับแซ่บ
คนไปเรื่อยๆอย่าให้มันไหม้
คนจนหมูสุกแม่นบ่ครับ
แม่นเกือบสุกนั่นแหละ
หอมแห้งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับ
ตักเขามาเลยค่ะตักเขามาถาเลยคุณยายตักเขามารอแล้ว
เอาครับยื่นจานมาเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้วยถ้วยถ้วยน้อยๆสูตรถ้าเจอแล้วก็ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำลงไปครับหม่องอื่นเฮ็ดแบบใดบ่รู้ครับ แต่สาวเจ้ยเฮ็ดแบบนี้ครับ
นั่นแหละ
โอเคแม่ยายสอนครับผม
ปิดเดือดแล้วใส่รสดีจักนิดจักหน่อยเบิ่ง
รสดีครับ
อัมพวามะพร้าวเล็กน้อย
น้ำตาลมะพร้าวครับผม ครับพระเอกครับอันนี้
บอด บ
พระเอกของเมนู
มาหันเทลงยานมันผงใส่โอ้ยจะอีหยัง
โอ้ยสีสันแม่พี่น้อง
อีหลีไม่ออก
เอ้ย บ่อยากพากเลยครับ
เขาเบิดหมอกับข้าวนี่แหละ
ไข้หวัดนก
หมูเขาเมี่ยงล่ะ
โอ้
<laughs> เขายังจะเหลือวะ <laughs> ยังเลี้ยวคุณนั่งขาจนว่าลาสุดท้ายคุณเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะ
อ้าวครับ
สีสันโอ้
ลูกโดดพี่น้องเน้นๆครับ อู้ยเอารอให้หม้อเดือดครับพี่น้องมัน
นี่
เอามนุษย์จักหน่อย
โคนโคน
โอเค โอ้ยหอมแห้ง
สวยมากสวยมาก
สวยมากสวยมาก จริงเนาะ โอ้โอ้โอ้เลย
โอ้
สุดท้ายและท้ายสุดผักอีตูดี
ย
มันหอมแสบได้เลย
ใบแมงลักครับผม
เพราะว่าค่อยถือถ้วยมาคือจังนอนแน่งอยู่ ห่วย
อืดอีพอ้
อู ย
เก่งบ่อน
แดงบ่
มาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
ตะโดยมากก่อนหมู่แล้วกับคุณยาย
สวย
ชงเลย
กำลังสิ
ชงแขกละบัดนี้
จ้าสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีไว้เลย
จ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ
จนได้แกล้งจ้า
เอ้ยตาท้องมาสิหายจะได้ของบ้านของเมืองกันเนี่ยอยู่นั่นกินแบบ
เออเข้าบ้านเข้าเมืองก็ได้แนวอยู่แนวกินไปฝากไปตอนหิว
แต่ว่าผู้อื่นเขาไปซื้อเขาแต่
เออ ไปให้ลูกชายไปส่ง
สายบัวจนเหี่ยว
สายบัวจะเดียว จ้า ไปเด้อจ้าโอ้ยจะไม่ได้หลายอย่างมือที่เขามาแต่เด็กๆเขาไม่หับเด้
ห้วยคอยเสียออมสายสิญไว้เลยแหละ
อ บ๊ายบาย
เขามาได้หรือไปหาได้หรือ
โอ้
เขามาอีก
ตะร้อย แซ่บบ่
บนหมู
โอ้สะพ่อเสียงเพิ่นตำเพิงเพิงเพิงเอ้าเจ้าบ่กินแกงอันนั้นนะ
กินเนื้อ
แกงบ่อน โอ้ย กินแนวเพิ่มพลังนะกินแนวหยำง่าย
ง่าย
อันนี้ป่นหมูสดเด้อค่ะเด้อ หอมเนาะ ก็หอมเป็นตาแซ่บอยู่เลยล่ะ
แต่ว่าก็กิน ป่นหมู
แล้วก็สิแซ่บเล่าตัวเนาะ
เราไปต้องไผ่มันจึงง่าย
แนวบ่ได้ดังไผ่กินง่ายกลืนง่ายแล้วว่ะ เป็นจะได้ยายเลิศไปแล้วมีแห้งหูบ่
เนี่ยมันเป็น หลายเติบไป ใครได้มาอย่างแรกทำไมเขาเว้นในบริโนอนน่ะหรอ
แต่กลางคืนเองแต่ค่ะ จังได๋ล่ะก็คือเพื่อนแท้นั่นแหละ
เดี๋ยว อันนี้เรามามันหัวเราหัวบ่เศร้า
มองบ่เช้าใครแหน่ตัวให้ดมน้ำพร้อม จักถ้วยแล้วนี่
เดี๋ยวเพิ่งกิน
เดี๋ยวบ่ทันตักใหม่โอ้ยเห็นตาโดยกินแล้วก็เป็นตาอันนี้เป็นตาแสบไปกินข้าวก่อนหิวหิวคือน้ำลายน้ำเอือกเอือก
สายดำมันอยู่ของมันจะมากิน
เออ เพิ่นมักกัน
สายดำมันมักคือกัน
บ่ฮู้กินเอาดาดไผ่เนี่ยก็ไข่แหน่ ให้ตาโดยกินข้าวไปแล้วเจอเขาตัวไปกินข้าวก่อนหิวหิว เป็นตาแสบ
แซ่บ
มาได้เวลากินแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเด้อมากินข้าวอ่างจักสองสามคำแกงบอน พริกน้ำปลา กินของมันตรงมีของเผ็ดตัดกินไปหวะ ป้อนมือไม่เห็นน้ำดอก กินอ่างนิดๆหน่อยๆหนักเราไปเตะตะกร้ออยู่อู้ยอีพออีแม่เขา เว้าถึงกินข้าวซ้ำนี่ เมื่อเช้าน้ำตาลลง68สั่นงอกๆๆๆเลย ได้กินบักลำไยนำเขา หน่วยหนึ่ง ปิ้วเลย ทันทีทันใดเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
เด้อพี่น้อง
แซ่บๆนำกัน
แซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บแซ่บแล้วเนาะ
ลมหนาวเผากินเผาอาบน้ำ นี่ เสียงกลืนเกือบเกือบ ต้องติดไมค์ จั่งสิอิหยังก็สิดังกรอบกรอบกรอบกลืนเกือบ แซ่บ
แซ่บอีหลีบอนก็หวานแซ่บ
เป็นจั่งใด ว่าแต่เขาเฮ็ดแกงบ่เป็นเด้ ความจริงอยากกินแกงใส่อีโปม แกงใส่จิโปมจะมาแซ่บ
อีกสูตรหนึ่งก็เผาเด้อพี่น้องเอาบอนไปเผา เผาก่อน สูตรนั้นก็แซ่บคือกันครับ
กินแต่ตอนบ่อน บ่อนมันหวาน ตักแบงโต๊ะพูดแล้ว ได้ใช้บานนำได้จะไม่กล้าจะด้วย
แบ่งกันไปเพื่อถุงสองถุงไป
บันไดมี พูดละสองถุง แล้วสิบอกตั้งนึกตั้งหน่อย เว้าเรื่องก้อยจะสิพ้อกันบ่ดอกเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มัน รับปากว่าท่านใดอะนะ จักใหญ่ๆแล้วสิขายโลเจ้าบาทกับบ่ทันหู นั่นแหละ คันยังบ่ทันแห้งบ่ทันอันนี้ก็ ใหญ่ๆว่าได้น้อยกว่าปีที่แล้ว <laughs> ผู้อยากก็อยากอยากนะอีหลีเข้าใจอยู่ค่ะ บ่ได้กินโดนผู้ได้กินแล้วก็มันก็แซ่บติดใจก็อยากกินอีกก็มีเพราะว่ามันเป็นก้อยข้าวเหนียวเหนียวนุ่ม ข้าวนึ่งแล้วมันมาปรุงจั่งใดก็แซ่บนะ ก้อยข้าวเหนียว อิหยังคือบ่น่าคือบ่ปากแซ่บแห้ง
<laughs> ก็อยากหามาหลายๆอยู่นั่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยว หาเวลาไปก่อนครับหาเวลาไปหาก๋อยอยู่
ก็คือว่าไปรถใหญ่มันขีดข่วนมันบุกเข้าไปมันขีดข่วน
มันต้องขี่เข้าไปในกลางโคกพุ่นล่ะพี่น้อง
แม่นเสียงรถบางหนึ่งก็เลยกบ
แล้ว ให้พิจารณาอยู่ครับพิจารณาอยู่หาเพราะว่า
คันไป ซาเล้งก็บ่คู่กัน
ผมคิดว่า
ต้องใช้
เพิ่น
คันแม่นไปก็ไปกันหน่อยก็มันก็บ่นี่เนาะมันก็
ผมคิดว่าเพิ่นมันสิบ่คู่กันก็
มาเด้อ
คิดว่าก็อยากไปหาอีกอยู่พี่น้องเดี๋ยวหามื้อก่อน
กินข้าว จ้า ไปซาเล้งคันขนก้อยมันก็หนักหนักล้อหนักล้อรถเทิงคนเทิงอันนี้นำ
เพราะว่า รู้สึก
รถใหญ่มันก็เป็นมันไป หนามต้นไม้เขาตัดนั่นน่ะหนามบักเล็บแมวแน่พวก ก็เลยขนบ่ได้
รู้สึกว่าพี่น้อง
โอ้มันเข้าได้อยู่แต่มันขีดข่วนห่วยขนบ่ได้โอ้ย
ทักมาหลาย
กินแล้วแต่ ตอนบ่อน ตอนบ่อนแซ่บเนาะ หวาน ที่นี่แกงกะทิกินกับพริกน้ำปลา แซ่บ กินอ่างทำนี่นะคะพี่น้อง จบคลิปแกงบอน กินข้าวกับแกงบอน แล้วเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บ